สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนแล้ว โป๊แตก ระวังจะสะดุดขาตัวเอง ปฏิบัติการ ไอโอ ตัวแม่ กองหนุนรัฐบาลบิ๊กตู่ หลังสื่อมวลชนประจำทำเนียบได้ตั้งฉายารัฐบาลและรัฐมนตรีได้ไม่ถึงครึ่งวัน ก็ได้เห็นปฏิบัติการ ไอโอ จากฝ่ายกองหนุนรัฐบาลทันที ที่ตั้งฉายาสื่อและสำนักข่าวให้สื่อบ้าง แต่ความพิรุธนี้มาถูกจับสังเกตหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์สื่อให้รอดูประชาชน ตั้งฉายาให้สื่อบ้าง ผ่านมาเพียงแค่ 10 นาที หลังจากที่นายกให้สัมภาษณ์ เพจหน้าใหม่ที่ตั้งได้เพียงแค่ 4 เดือน เพจ The Key News ที่ผ่านๆมา ความเคลื่อนไหวไม่มากนัก ได้โพสต์ฉายาสื่อตามมาทันที สื่อตั้งมาสื่อก็สนุกสนานกันไป ในส่วนของประชาชน ผมเห็นว่าเขากำลังจะตั้งฉายาสื่อกันอยู่ ให้รอฟังเขาก็แล้วกัน ผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน เขาจะตั้งอย่างไรบ้าง อันนี้ก็คือรับฟังสองทาง ผมไม่ไปว่าใครอยู่แล้ว พลเอกประยุทธ์กล่าว ถือเป็นการรับลูกกันอย่างทันควัน ซึ่งฉายาที่เพจอวตารตั้งให้ ส่วนใหญ่เป็นสื่อที่ถูกจัดให้อยู่ขั้วตรงข้ามรัฐบาล จึงเกิดข้อสงสัยตามมาว่าเหตุใดนายกถึงออกมาพูดในลักษณะรู้มาก่อน จนถูกเรียกว่า เป็นผู้มาก่อนการ ซึ่งขณะที่ให้สัมภาษณ์สื่อ นายกก็มีท่าทีเก็บอารมณ์พอสมควร ไม่เหมือนเช่นการตั้งฉายาปีที่แล้ว ที่นายกแสดงออกอย่างชัดเจน ทว่ามีการสืบต้นต่อเพจอวตารดังกล่าวมีที่มาอย่างไร ว่ากันว่ามาจากกองหนุนตัวแม่ นอกทำเนียบ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะก่อนหน้านี้ก็มีเพจลักษณะเดียวกันเช่น เพจเปรี้ยง เพจลุงตู่ตูนเป็นต้น ที่ตั้งข้อสังเกตว่าคนในทำเนียบเป็นคนทำ สะท้อนภาพการตอบโต้ข่าวในยุคโซเชียลมีเดียที่ฝ่ายรัฐไม่ได้ตั้งรับเพียงอย่างเดียว และไม่ต้องหวังพึ่งสื่อกระแสหลักอีกต่อไป แม้พลเอกประยุทธ์จะได้รับฉายา ตู่ไม่รู้ล้ม ที่ล้อจากคำว่า โดไม่รู้ล้มชื่อยาดองชนิดหนึ่ง สะท้อนถึงการทำงานของนายกที่ไม่ว่าจะประสบปัญหาอุปสรรคการเมือง หรือชุมนุมขับไล่ก็ตาม ยังอยู่ในตำแหน่งได้ต่อไป รวมทั้งผ่านพ้นจาก 3 คดีที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไปแล้ว ได้แก่ กรณีนำครม.ถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ครบถ้วน กรณีการเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่และล่าสุดคือ กรณีบ้านพักรับรองในค่ายทหาร ทำให้สถานะของพลเอกประยุทธ์ไม่มีชนักติดหลัง ทว่าปีนี้ยังคงเป็นปีชงของพลเอกประยุทธ์ที่เจอสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 อีกครั้ง ส่งท้ายปี 2563 ซึ่งต้นตอก็มาจากความบกพร่องของฝ่ายรัฐเองโดยเฉพาะฝ่ายความมั่นคงที่ทั้ง3 ป.บูรพาพยัคฆ์เป็นผู้ดูแลได้แก่พลเอกประยุทธ์ดูแลภาพรวมและตำรวจพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกฝ่ายความมั่นคงและพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย หลังเกิดการแพร่ระบาดที่เรียกว่าอุดผิดรูจากที่ไปตามอุดที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแต่กลับมาระบาดที่มหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร ที่มีแรงงานชาวเมียนมาจำนวนมากซึ่งเป็นผลพวงจากการที่ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายจากนั้นเกิดการแพร่ระบาดที่บ่อน ในจังหวัดระยองและล่าสุดขยายวงไปที่จังหวัดชลบุรีทำให้พลเอกประยุทธ์รีบลงพื้นที่2จังหวัดโดยด่วนเพื่อเตรียมโรงพยาบาลสนามและการตรวจเชื้อเชิงรุกซึ่งตัวเลขการแพร่ระบาดทะลุหลักร้อยต่อวันแม้ศบคใหญ่จะไม่ประกาศล็อกดาวน์หรือประกาศเคอร์ฟิวทั่วประเทศเช่นเมื่อต้นปี 63 แต่ใช้วิธีแบ่งโซนสีและให้อำนาจผู้ว่าในการออกคำสั่งในพื้นที่ของตัวเองจนหลายพื้นที่เรียกได้ว่าเป็นล็อกดาวน์ครึ่งใบไปแล้ว พลเอกประยุทธ์เองก็ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ทั้งเรื่องบ่อนและการป้องกันแนวชายแดนเพราะ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ หลังมีดำเนินการทางวินัยกับตำรวจยศพันตำรวจเอกดาบตำรวจในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีจากการขยายผลการจับกุมขบวนการขนแรงงานเถื่อนรวมทั้งตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงร้อยตำรวจเอก1นายกับตำรวจชั้นประทวน2นายด้วย ในส่วนของบ่อนจังหวัดระยองก็พ่นพิษใส่ผู้การระยองสี่เสือโรงพักระยองหลังพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบ.ตร.ได้เซ็นคำสั่งย้ายพลตำรวจตรีประภัสเดชเกตพันธ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองให้มาปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้าโดยให้ขาดจากตำแหน่งเดิมและให้พลตำรวจตรีมานะอินพิทักษ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคที่2รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองอีกตำแหน่งหนึ่ง รวมทั้งสั่งย้าย พันตำรวจโทเกียรติพงษ์กรมขุนทศรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามพันตำรวจโทโกศลเกิดมณีรองผู้กำกับการสืบสวนพันตำรวจโทคำพันธ์ขวัญทองสารวัตรสืบสวนและพันตำรวจตรีธนาวิเศษชัยสารวัตรป้องกันปราบปรามให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาค 2รวมทั้งกรณีบ่อนระยองที่มีการออกมาแฉว่าเป็นของหลงจูสอผู้กว้างขวางในจังหวัดระยองแถมลูกชายหลงจูสอก็ติดโควิดด้วยหลังมาประชุมที่สภาร่วมกับอนุกมธ.พนันออนไลน์โดยมีตำแหน่งเป็นคณะทำงานของบิ๊กสอประจำรัฐสภาทำให้ถึงบางอ้อกันทั่วหน้าซึ่งบิ๊กสอคนดังกล่าวก็เป็นบิ๊กเนมของพรรครัฐบาลด้วย แน่นอนว่ากระสุนลูกนี้ย่อมตกมาที่พลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกและพลเอกประวิตรในฐานะผู้จัดการรัฐบาลเต็มๆเปรียบเป็นสนิมเนื้อในของวงการตำรวจและรัฐบาลที่สามารถถูกใช้เป็นเงื่อนไขชนวนของการชุมนุมกลุ่มราษฎรได้ไม่ยากในปีหน้านี้เพราะการชุมนุมเมื่อกรกฎาคมปี 2563 ที่กลับมาจุดติดก็มาจากกรณีทหารอียิปต์ที่ติดโควิด และกรณีการคุมตัวไม้ภาณุพงษ์จัดนอกที่ขณะนั้นเป็นแกนนำเยาวชนตะวันออกเพื่อประชาธิปไตยออกนอกพื้นที่หลังมาถือป้ายประท้วงนายกขณะลงพื้นที่นั่นเองแม้ฝ่ายความมั่นคงจะประเมินว่าการชุมนุมแผ่วลงแต่ในมุมของแกนนำกลุ่มราษฎรก็ย้ำว่าปี 2563 เป็นเพียงแค่การโหมโรงเท่านั้นจึงทำให้ทุกย่างก้าวของรัฐบาลต้องเป็นไปอย่างระมัดระวังระวังจะสะดุดขาตัวเอง งานนี้ยุ่งแล้ว ขายหน้าสุดๆอาจารย์ต่างชาติซัดน่าอายมหาลัยระงับเสรีภาพในการพูดหลังอธิการมหาวิทยาลัยทักษิณจ่อเลิกจ้างหากยังโพสต์ต่อต้านรัฐบาล โดยเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม ปี 2563 เมื่อเวลา 14:45 น.โดยได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งซึ่งเป็นอาจารย์อัตราจ้างคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความ โดยมีใจความว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมได้รับจดหมายจากอธิการบดีมหาวิทยาลัยจดหมายบอกว่าผมจะถูกไล่ออกถ้าผมไม่หยุดเขียนเกี่ยวกับรัฐบาลผมไม่ได้วางแผนที่จะหยุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งอธิการบดีกล่าวว่าผมควรปฏิบัติตามนโยบายของมหาวิทยาลัย และสนับสนุนระบอบรัฐธรรมนูญผมยินดีที่จะปฏิบัติตามนโยบายนี้ ปัญหาก็คือรัฐบาลไทย ถือว่ารัฐธรรมนูญเป็นเรื่องตลก ไม่มีประเทศใด เขียนรัฐธรรมนูญที่แตกต่างกันถึง 20 ฉบับ แต่เรายังไม่มีรัฐบาลที่สามารถสนับสนุนสิทธิของพลเมืองได้ เป็นเรื่องที่น่าอับอายที่มหาวิทยาลัยใดๆ จะสนับสนุนรัฐบาลที่จับกุมนักศึกษา เป็นเรื่องที่น่าอับอายที่มหาวิทยาลัยจะระงับเสรีภาพในการพูดทั้งในและนอกห้องเรียน ผมเป็นส่วนหนึ่งของคณะ มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ซึ่งสอนภาษาทำไม เราถึงสอนภาษาถ้าเราคาดหวังให้นักเรียนของเราเงียบ ทำไมคนที่สอนทักษะการฟังไม่ยอมฟังคนอื่น สำหรับหนังสือบันทึกข้อความดังกล่าวมีข้อความว่าเรียนมิสเตอร์สเตอร์ลิงอาร์เธอร์อัลริช ตามที่ท่านโพสต์ข้อความในลักษณะต่อต้านรัฐบาล หรือดูหมิ่นสถาบัน ผ่านเฟซบุ๊กอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ท่านมีสถานะเป็นลูกจ้างมหาวิทยาลัยชาวต่างประเทศ ตำแหน่งอาจารย์ของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณส่งผลต่อภาพลักษณ์และทำให้มหาวิทยาลัยเกิดความเสียหาย เบื้องต้นมหาวิทยาลัยได้มอบหมายให้ประธานสาขาเชิญท่าน มาสร้างความเข้าใจและขอให้หยุดพฤติกรรมดังกล่าว 1 ครั้ง หลังจากนั้นคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เชิญท่านมาพูดคุยเพื่อสร้างความเข้าใจอีกครั้ง เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม ปี 2563 แต่พบว่าท่านยังไม่หยุดและยังโพสต์ข้อความในลักษณะการดูหมิ่นสถาบันอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากมหาวิทยาลัยทักษิณเป็นสถาบันอุดมศึกษาในกำกับของรัฐ ยังรับงบประมาณสนับสนุนการดำเนินงานจากรัฐบาล จำเป็นต้องดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลและยึดมั่นในชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันหลักของประเทศ ซึ่งบุคลากรที่ปฏิบัติงานในมหาวิทยาลัยทักษิณทุกคน ก็ต้องถือปฏิบัติเช่นกัน เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบกับภาพลักษณ์และการดำเนินงานของมหาวิทยาลัย จึงขอความร่วมมือให้ท่าน หยุดพฤติกรรมดังกล่าว ตั้งแต่วันที่ท่านได้รับหนังสือฉบับนี้ มิฉะนั้น มหาวิทยาลัยต้องดำเนินการเพื่อพิจารณายกเลิกสัญญาก่อนครบกำหนด จึงเรียนมาเพื่อทราบและถือปฏิบัติ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น คนปกติอายแต่พวกเขาไม่อายนี่คะจะทำยังไงดี คนรุ่นนี้เขามีวัฒนธรรมบางอย่างที่ทำให้ไม่อายในเรื่องที่ควรจะอาย แต่เรื่องที่ควรจะอายกลับไม่รู้สึกอายด้วยเลยค่ะ ต่อไปมหาลัยแทบจะไม่มีความสำคัญละ ตั้งแต่มีโรคระบาด อย่าคิดว่าตัวเองจะทะนงตนนักเลย เด็กสมัยนี้เขาเก่งกว่าที่คุณคิดไว้เยอะ เขาสามารถหาความรู้ได้ เปิดโลกทัศน์เองได้ ค้นคว้าหาคำตอบเองได้ ขนาดโจรโกงเลือกตั้ง เข้ามาคิดว่าจะปิดได้ การแสดงออกทางความคิด เสรีภาพได้หรอ จะสอนแบบไทยๆที่สอนกันมาให้ปิดปาก เขาก็ยิ่งงงละสิ น่าละอายใจสุดๆ ต้องทำใจประเทศที่มีผู้นำเป็นเผด็จการ ได้อำนาจโดยมิชอบ ใช้อำนาจทำตัวให้ดูดีในสายตาประชาโลก น่าอายมาตั้งแต่รัฐประหารแล้วครับ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชนและไวทีวี ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ